เอ๊ะผมไปเห็นที่คุณทัศนีเขียนเนี่ย Facebook นะเมื่อ5 วันก่อน ฉันคือเมล็ดพันธุ์ที่ผุดขึ้นจากการถูกกดขี่ ถูกปลูกฝังด้วยวิธีต่อต้านและจะเติบโตเพื่อขับไล่นี่คืออะไรฮะ
ก็ สังคมบอกแล้วว่าคือกระบวนการนะคะเราบอกไว้ว่าถ้าเรากระบวนการประชาธิปไตยอะค่ะทุกคนได้สิทธิ ในการแสดงออก
อืม
เท่ากันหมด
ครับ
นะคะเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่ามีคนใดคนหนึ่งหรือกลุ่มใดกลุ่มหนึ่งเนี่ยค่ะ
อืม อืม
ถูกกดทับไว้คนเราอะค่ะถ้าเราถูกกดทับไว้เรื่อยๆ
อืม
ผมคิดว่า
อืม
มีวันวันหนึ่งการกดทับวันนั้น คนเราทุกคนมีความอดทนที่มีขีดจำกัดถ้าเรายิ่งกดทับเขายิ่งกดทับในการไม่ให้แสดงออกเมื่อวันมันระเบิดขึ้นมาเนี่ยค่ะผมคิดว่า
อืม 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 อืม
มันจะน่ากลัวสำหรับสังคมไทยอะค่ะ
ครับครับ ทีนี้ เกิดอะไรขึ้นเรื่องไปเห็นคุณอดิศรเหรอฮะบทกลอนอ่ะ
<laughs> ก็ใช่ค่ะก็เลยอยากจะอธิบายให้ท่านอดิศรฟังด้วยอะค่ะ
อืม
ว่าที่ท่านไม่ได้กรใส่กุ้งเนี่ยค่ะกุ้งก็ขอพยายามไม่มีความทักษะกรมากนักนะคะก็พยายามไปคิด
อันนี้กุ้งประพันธ์เองไหมคุณกุ้ง
แล้วก็ ค่ะ
ประพันธ์เองหรือเปล่า
คือกุ้งไปคิดคำพูดแล้วขอเพื่อนที่ช่วยกันมาช่วยกันคิดกรมาแต่งกับกุ้งหน่อยได้ไหมอะไรคือกุ้งไม่เก่งเรื่องกรต้องเรียนพี่ยุทธตรงๆอะแต่ว่าก็เลยคิดว่าเอ๊ะเราจะอธิบายด้วยกรด้วยกับให้ท่านอดิศรฟังด้วยความสุภาพที่สุดเนี่ยค่ะกุ้งจะอธิบายยังไงดีก็มาช่วยกันคิดเนี่ย
อืม อืม
แล้วก็ ขอคนที่เก่งสัมผัสในกรอะไรมาหน่อยก็ถึงจะเป็นการอธิบายที่ช้าหน่อย
อืม
ระหว่างท่านอดิศรเขียนมาตอนต้นแล้วกุ้งก็ใช้เวลาระยะพอสมควรที่จะต้องไปเรียนรู้การสัมผัสอะไรก่อนอีกค่ะ
มันวันเดียวเลยนั้นน่ะ
ก็หลายถือใช้เวลาหลายชั่วโมงมากค่ะพี่ยุทธค่ะ
คือคุณอดิศรเนี่ยเขียนในทำนองก็สอบตกครั้งเดียวทำจุดยืนบิดเบี้ยว อะไรประมาณนี้เนี่ยนะ แล้วก็มีการล้อด้วยนะ
ค่ะ
เห็นฟ้าแลบแป๊บปั๊บฉาบท้องฟ้าเลยกลัวโดนฟ้าผ่าจึงวิ่งหนีขออวยพรให้เดินไปพร้อมโชคดีอย่าลืมกตัญญูกตเวทีที่ควรทำของคุณกุ้งที่ได้ประพันธ์ไว้ เห็นฟ้าแลบแบบใจมาหลายครา ภายภาคหน้าฟ้าผ่าซ้ำไม่ยำเกรง นี่มีการล้อเขาด้วยนะเนี่ย ล้อกรอนนะ
ก็คือก่อนที่จะมาเขียนกลอนเราก็ต้องก็คิดก่อนว่าเราจะอธิบายให้อดิศรฟังยังไงดีอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็เลยมาช่วยกันก็ไม่ได้ทำบทก็ ขอเพื่อนที่เก่งเรื่องสัมผัสอะไรมาช่วยกันค่ะก็
อืม
คิดว่าเป็นการอธิบายให้อดิศรฟัง
อืม
ให้ท่านจะได้เข้าใจด้วยค่ะ
อืมอืมอืมเพราะฉะนั้น ย้ำอีกทีว่าไม่ได้เป็นเพราะว่าสอบตกอย่างเดียว
เรื่องสอบตกกุ้งเนี่ยค่ะมันก็คือความจริงกุ้งปฏิเสธไม่ได้พี่ค่ะสอบตกก็คือสอบตกค่ะแต่กุ้งถือว่าการที่กุ้งเนี่ยค่ะจุดยืนกุ้งแสดงออกชัดเจนมาตั้งแต่หลายปีแล้วค่ะ
ครับ อืม
แล้วการที่สอบตกแค่ครั้งเดียวมันก็เราคนเรา มนุษย์จุดยืนมันมีมันเราจะสอบตกครั้งก็คือสอบตกไม่เป็นปัญหาเลยแต่มันก็ไม่ได้คิดว่าแบบสอบตกครั้งเดียวแล้วจุดยืนเราทำไมต้องเปลี่ยนไปอะค่ะ
อืม อืม
แล้วทุกครั้งที่มีการหาเสียงกับพี่น้องประชาชนหรือการแสดงออกเมื่อรัฐบาลชุดที่แล้วกุ้งแสดงออกให้เห็น
อืม
ว่าจุดยืนเราเป็นยังไงแต่วันนี้กุ้งคิดว่ากุ้งจุดยืนอยู่ที่เดิมนะคะก้งไม่ได้เปลี่ยนไปเป็นอีกคนหนึ่งเลยกุ้งคือ
อืม อืมุ
ทัศนีย์ บูรณุปกรณ์คนเดิมจริงๆค่ะ
แล้วใครเปลี่ยน
กุ้งก็ กุ้งว่าพี่น้องประชาชนเป็นคนตัดสินใจดีกว่าค่ะ
อืม
เพราะจะให้กุ้งตัดสินใจด้วยตัวเองกุ้งว่ากุ้งฝากพี่น้องประชาชนตัดสินใจดีกว่าค่ะแต่กุ้งอยู่ที่ของกุ้งที่เดิมนะคะที่เปลี่ยนไปคือกุ้งสอบตก
อืม
กุ้งยอมรับ
อืม อืม
ว่าไม่สามารถทำให้พี่น้องประชาชนไว้ใจกุ้งได้
เออเออปกติคุ้นเคยกับคุณอดิศรไหมฮะ
กุ้งก็เป็นผู้ใหญ่ที่กุ้งเคารพนับถือตอนก่อนรัฐบาลตอนสมัยที่แล้วที่กุ้งอภิปรายหลายครั้งคุณอดิศรก็ยังมาให้คำแนะนำกุ้งค่ะ
อืม อืมอืมอืม
ในการที่เรา พูดให้คำแนะนำเวลาพูดถึงคุณประยุทธ์ท่านอดิศรก็เหมือนกับเห็นด้วยนะคะ
อืม อืม คือมีความเข้มข้นกว่าเราอีกนะคุณอดิศรตอนนั้นนะตอนหาเสียงอ่ะ
ก็ คือ กุ้งก็ไม่ ก้าวล่วงตอนท่านอดิศรหาเสียงแต่กุ้งหาเสียงคือพี่ยุทธกุ้งถือว่าคำพูดออกจากเราจากปากเรายังไม่พูดนะคะเราเป็นนายเขานะคะแต่พูดแล้วเขาเป็นนายเราค่ะ
อืม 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 อืมอืม
เพราะฉะนั้นคำพูดที่ออกจากปากกุ้งกุ้งต้องรับผิดชอบ
อืมอืมอืมเมื่อวานนี้พออ่านปุ๊บแป๊บเลยใช่ไหม
ไม่แป๊บค่ะเพียงแต่ว่าอยากจะอธิบายให้อดิศรฟังยังไงดี
อืม
คือว่ากุ้งอยู่ที่เดิม
อืม
กุ้งก็เป็นของเดิมของกุ้งอย่างนี้
อืม
กุ้งไม่ได้เปลี่ยนอะไรตรงไหนเลยเปลี่ยนแค่สอบตกอย่างที่ท่านอดิศรพูดนั่นเรื่องจริงอันนี้คือสอบตกคือเรื่องจริงอะไรก็เปลี่ยนไม่ได้
อืม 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 อืมอืมอืม
แต่ว่ามันไม่ใช่ว่าสอบตกแล้วโลกทุกอย่างจะพังทุกอย่างต้องมีการเปลี่ยนแปลงเนี่ยค่ะ
อืม อืม
แต่ถ้าเกิดว่าทำสอบตกแล้วกุ้งต้องทำให้จริงในตัวเองเปลี่ยนแปลง
อืม
เพื่อสะท้อนภาพเรื่องที่เราสอบตกแล้วต้องเปลี่ยนแปลงไปจากสภาพนั้น
อืม
ถ้าต้องอยู่อย่างสอบตกทั้งชีวิตกุ้งอยู่อย่างสอบตกทั้งชีวิตดีกว่าขอให้กุ้งยึดหลักในการที่กุ้งอย่างที่กุ้งบอกนะคะคำพูดเป็นนายกุ้งไม่ดีกว่าค่ะ
อืมอืม ยึดเอาตรงนี้เป็นหลักนะเอ๊ะมีกรอยู่ในมือไหม
ตอนนี้ไม่มีแล้วค่ะก็ต้องดูว่าถ้าท่านอดิศรไล่กรใส่กุ้งกุ้งอาจจะต้องมันคิดเป็นคำพูดแล้วมานั่งเขียนแล้วก็ต้องให้ผู้มีทักษะในการช่วยกุ้งอีกในการช่วยตรวจกรอีกก็
ฮะ
กุ้งก็ไม่ได้มีความสามารถในการแต่งกลอย่างท่านอดิศรด้วย
มา
มันก็เสียเวลาหลายชั่วโมงเลยวันนั้นทั้งก็กว่าจะพยายามอธิบายเป็นกลให้ท่านเข้าใจกุ้งเสียเวลาไม่ได้ทำอย่างอื่นเลยนะคะพี่ยุทธแต่เสียเวลากับกลที่วันเมื่อวานชั่วโมงมากเลย
คือถ้าคิดว่าถ้าเป็นกลอนเนี่ยคนอีสานจะเข้าถึงได้ดี ประมาณนั้น
ใช่เพราะท่านถนัดเป็นกลอนเห็นท่านเวลาท่านให้ความคิดเห็นหรือท่านจะวิจารณ์ใครก็เป็นกลอนกุ้งคิดว่าถ้ากุ้งอธิบายท่านด้วยเป็นกลอน
เออ อืม
ท่านก็จะได้มีความเข้าใจตอนแรกก็อธิบายเป็นคำพูดแล้วนะคะแต่กุ้งคิดว่าท่านอดิศรท่านเป็นกวีกุ้งก็พยายามสวมบทกวีไป
อืม อืม
มันเป็นอะไรที่หนักเหมือนกันพี่ยุทธวันทั้งวันเราต้องไปเป็นกวีด้วยค่ะ
เออ เข้าใจเข้าใจเออไม่ไอ้ที่เขียนเมื่อวานนี้อยู่ในมือไหมตอนนี้
ตอนเนี้ยเหรอคะตอนนี้ก็อยู่ในโทรศัพท์กุ้ง
เดี๋ยว โทรศัพท์คุยกับผมใช่ไหมมันก็ไม่เห็นใช่ไหม
ใช่ใช่
แหมเสียดาย
เดี๋ยวนะคะพี่ยุทธค่ะเดี๋ยว กุ้งเปิดได้ค่ะพี่ยุทธค่ะ
ไม่ อยากให้อ่านเหลือเกิน ผมจะสวมบทอดิศรเพียงเกษอ่านของท่านอดิศร
ค่ะ
ท่านสสพรรคเพื่อไทย แล้วคุณทัศนีคุณกุ้งจะได้อ่าน มันจะได้เกิดอรรถรส
ค่ะ
เราจะเป็นเจ้าบทเจ้ากลอนกันสักนิดหนึ่ง พอเปิดได้ไหมคุณกุ้ง
ได้ค่ะพี่ยุทธค่ะ
งั้นถ้า
เปิดราคาพี่ยุทธ
อยู่ในมือแล้วนะ
ค่ะ
ผมจะเริ่มแล้วนะ
ค่ะ
แค่สอบตกครั้งเดียวใจห่อเหี่ยว ทำจุดยืนบิดเบี้ยวเลี้ยวหนีหาย ทีหัวส่งถิ่นเคยก่อกำเนิดกาย ไปใกล้ชิดสนิทหมายย้ายรังนอน ยามสุขเราสุขไปด้วยกัน ยามทุกข์เรานั้นสโมสร มิใช่เห็นกงจักเป็นบัวบอน มีหัวใจแต่สั่นคลอนแล้งไมตรี เห็นฟ้าแลบแป๊บป๊าบฉาบท้องฟ้า เลยกลัวโดนฟ้าผ่าจึงวิ่งหนี ขออวยพรให้เดินไปพร้อมโชคดี อย่าลืมกตัญญูกตเวทีที่ควรทำ กุ้ง
ค่ะ อัน ถ้าสมมุติว่าพี่ยุทธเป็นท่านอดิศรนะคะ กุ้งก็จะได้ขออนุญาตเรียนนะคะว่าแค่สอบตกเพียงครั้งยังมุ่งมั่น ไม่เคยหวั่นห่อเหี่ยวเลี้ยวหนีหายอุดมการณ์ยังเตือนไม่เคลื่อนคลายคงมุ่งหมายให้สัญญาประชาชน ด้วยคำพูดเป็นนายกลายเป็นบ่าว เคยให้ข่าวอภิปรายมาหลายหน บอกกล่าวไว้ไม่ปรองดองลุงสองคน แต่ว่าผลมิได้เป็นเช่นวาจา จะเดินจากภาคไปมิใช่หนี ทัศนีมีหลักต้องรักษาเห็นฟ้าแลบแปลกใจมาหลายครา ภายภาคหน้าฟ้าผ่า ซ้ำไม่ยำเกรงค่ะ
อ้าวนี่ อ้าวถือว่าวันนี้ได้สนทนากันจริงๆเช้านี้ผิดหวังไหมไม่ได้ลงนายกอบจก้าวไกล
ความคือเราเมื่อเราเข้าสู่กระบวนการเรามีความหวัง อยู่ค่ะ
อืม
เมื่อไม่ได้รับการคัดเลือกเราก็ต้องผิดหวังเหมือนว่าคนไปสอบแล้วสอบตกก็ต้องมีผิดหวังแต่ว่า
อืม
เมื่อสอบตกแล้วทำยังไงคะ
อืม
มันก็ต้องไปต่อ
อืม
อยู่ค่ะ
ใช่ครับ
มันก็ต้องไปต่อมันจะอยู่แบบว่าเราสอบตกแล้วเราจะซ้ำชั้นหรือเราจะเลิกเรียนหนังสือมันก็ไม่ได้
ใช่ครับ อืม อืมอืมได้ครับ